เออ
ว่าผีไม่เผาเงาไม่เหยียบ
อ๋อฉันพูดเองนะเออ
เรา <laughs> เราคือคือเราอ่ะบอกเสมอว่า สิ่งที่เราเจอ ที่บอกว่าพี่น้องกันเนี่ย เขาก็ต้องยอมรับด้วยว่าถ้าเราสมมติว่า ทุกอย่างมันเข้าสู่กระบวนการ ถ้าหากว่ามันเกิดว่าเออ สมมุติว่าเรา สู้ถึงที่สุดแล้วเราชนะ เขาก็ ยอมรับได้ไหมว่า ลุงกับป้าไม่ได้ทำ
อืม
และอีกอย่างหนึ่ง คือเราเนี่ย คือเขาก็คิดว่าเราทำ เราก็คิดว่าก็รู้อะไม่ได้คิดเลยรู้ว่าเราเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
การสู้ของเราเนี่ย เขาก็สู้เพื่อลูกเขาเราก็สู้เพื่อ
ความบริสุทธิ์
ความสุขของเราแล้วก็ สิ่งที่เราเจอเนี่ยมันก็ไม่แตกต่างจากเขาตั้งแต่วันที่ตกเป็นจำเลยสังคมเนี่ย เราอาจจะหนักกับเขาด้วยซ้ำไปของเขาเสียใจแล้ว คือเหมือนกับว่า คนที่ น้องเขาเสียแล้วคือคือเสียแบบก็คือ
จนตายแล้วก็คือตาย
ใช่แต่เราเนี่ยเหมือนตายทั้งเป็นเลยอะ
เด่นถามอะไรหน่อยได้ไหมคะแล้วทำไมเขาถึงคิดอ่ะเราเป็นป้าเป็นลุงเราจะไปฆ่าหลานเพื่ออะไร
หนูอยากให้เขาคิดเหมือนกัน เราถึงได้พิสูจน์ทุกอย่าง
แล้วอะไรทำให้เขาคิดว่าเธอสองคนฆ่าหลาน
เจ็ดนาทีที่หายไปครับ
คือเอาจริงนะวันที่เขาออกออกสื่ออะไรเขาจะบอกเลยว่าเขาส่ง
เจ็ดนาทีที่หายไปเนี่ยลุงตอบไม่ได้กับช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาลุงอยู่ไหน
เขาดูสื่อมาก
ซึ่งเป็นคำถามที่ที่แม่เขาถามลุงมาตลอดว่าให้มาเคลียร์ ประเด็นเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาลุงพลไปอยู่ตรงไหน ซึ่งลุงไปส่งพระครูบารัตน์ที่อำเภอหนองสูงกลับมาก็บ่ายสองโมงกว่า ก็ขึ้นไปหาน้อง
อืมก็เดินอยู่แถวนั้น
ในบริเวณใช่บริเวณข้างบ้าน ของแม่น้องชมพู่กับชาวบ้านทั่วไป จนไปถึงห้วย
อืม
ห้วยหนึ่งที่อยู่ทางด้านฝั่งทิศ ตะวันออก ซึ่งมันมีสวนยางในตรงนั้นชาวบ้านก็หากันทั่วไปนั่นคือคำตอบที่ลุงให้กับชุดสืบ
แล้วมันดูมีพิรุธเหรอเวลาเวลาลงพูดเออเอออะอะตะกูตะกักอะไรเปล่าลำดูสอบพิรุธบ่
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
เหรอ
ชัดถ้อยชัดคำมาก
ลุงเป็นคนที่ให้ไทม์ไลน์กับทางเจ้าหน้าที่มากที่สุดในบรรดาเครือญาติ
แล้วหรือว่าดูเหมือนให้อะไรเป๊ะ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 จนกระทั่งเหมือนเป็นแผนไปป่ะ
คือมันมีคำพูดของผู้ใหญ่ท่านหนึ่งไปออกรายการดังแล้วบอกว่า
ค่ะ
คนที่กระทำความผิด จะต้อง ดิ้น
อืม
แล้วก็ทำให้ตัวเอง ไม่มีข้อสงสัย
ก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะ
คือการเป็นการดิ้น
อ่า
ครับ
การให้ข้อมูลให้การสนับสนุนกลายเป็นการดิ้นรนเพื่อปกป้องตนเอง
ครับ ใช่ครับ
เออตกลงไม่รู้จะต้องทำชีวิตเป็นแบบไหนนะถ้าเกิดเรื่องขึ้นมาต่อไปนี้นั่งนิ่งๆก็หาว่าไอ้สงสัยพอวิ่งมาช่วยเขามาอ้ามีพิรุธตกลงต้องทำยังไงก็ไม่รู้นะคะเน้นอยากทราบนะคะการที่ขึ้นลงขึ้นศาลไปไปมาเนี่ยมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของความเป็นพี่น้องห่างกันไปเลยใช่ไหมคะ
ด้วยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะลุง
ใช่ไหมคะ
สำหรับลุงเองนะครับแม่ชมพู่พ่อชมพู่เนี่ยเราเคยมีความปรารถนาดีซึ่งกันและกันอยู่แล้ว การที่เราจะไปนั่งรับฟัง การสืบพยานในห้องพิจารณา
ค่ะ
เราต่างคนก็ต่างอยู่อยู่แล้วมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่แม่เขาบอกว่า ลูกเนี่ย จะเหมือนมีพฤติกรรมจะไปทำร้ายร่างกายเขาเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งไม่มีอยู่ครั้งหนึ่งซึ่งเป็นช่วงที่แม่ชมพู่เนี่ยขึ้น เบิก
ค่ะ
ในฐานะพยานคนแรกปากแรก คือจังหวะที่ลุงจะเข้าแม่จะเข้าห้องน้ำแล้วลุงจะเดินตาม เจ้าหน้าที่ก็มองว่าลุงเนี่ยมีพฤติกรรมที่จะไปทำร้ายเนาะ
อุ้ย
แม่แม่ชมพู่
ทำไมมองอย่างนั้นน่ะ
คือมันเป็นความคิดของแม่เขาเอง
<laughs> ชอบรายการของเดียนไหมคะ ถ้าชอบ subscribe สิคะ แล้วก็ติดตามค่ะ แล้วก็อยากดูรายการของเดียนตอนที่ผ่านมาไหมคะ นี่ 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 นี่เอ้ยเต็มไปหมดเลย